แต่จะสู้ไฟของผมในข่าวนี้ได้หรือเปล่า
ยังไง
เอาเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูภาพนี้กันเลยนะครับบางคนบอกทั้งฮาทั้งเอ็นดูจริงๆสำหรับไฟแลบครั้งนี้ครับ
เออ ต้องเอียงกระทะนะไม่งั้นมันไม่รับไฟ ผักบุ้งหายไปไหนแล้ว เอ้าผักบุ้งอ่ะ ผักบุ้งไปไหน ผักบุ้งไปไหน โอ้ เฮ้ยกินได้นะ กินได้กินได้
เป็นไงคุณ
ไฟลุกท่วมกระทะเลยโอ้โหงานนี้ผักบุ้งต้องอร่อยแน่ๆ
เออคิดเหมือนกันเลยโหเก่งเลยผักบุ้งไฟแดงไง
เออ
แบบปุ๊บไฟท่วมเลยเออนี่ตามสูตรเลยนะ
โอ้เออเออ
โอ้โหปรากฏเฮ้ยผักบุ้งหาย
เออผักบุ้งหาย
ไปอยู่ใต้เตา
เนื่แต่ที่แต่ที่ช็อกไปกว่านั้นคือเก็บผักบุ้งใต้เตามาใส่กระทะต่อ
นี่ผู้ใช้ ติ๊กต็อก เอามาโพสต์เอาไว้นะฮะขอบคุณด้วยแกเขียนเลยเหตุการณ์จริงไม่คอนเทนต์ด้วย
เออ
นะชาวเน็ตไปแซวกันสนุกปากเลยบอกกลายเป็นอาหารพื้นบ้านทันที
เออพื้นบ้าน
พื้นบ้านจริงๆ <laughs> บางคนบอกทุกอย่างลงตัวแต่ผักบุ้งไม่ลงกระทะ
เออแต่ผักบุ้งไม่ลงกระทะเออ
ข่าวช่องแปดครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม